วันนี้อยากจะปรารภถึงเรื่องความ ปรารภถึงความศรัทธา นะ ปรารภถึงเรื่องศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใส ความเชื่อความเลื่อมใสเนี่ย ก็นึกถึง ชาดกเรื่องหนึ่งของคนจน นายเวเขาเรียกว่านายเวสาตกะหรือเวสาดก เวสาดกหรือสาตกะ อันนี้ถ้าจะ ผิดเรื่องตัวละครในการพูดก็ขออภัยด้วย แต่ว่าสำคัญอยู่ที่ว่า หนึ่งเป็นคนจน เป็นคนจน เป็นคนจนอนาถาแต่มีศรัทธา เวสาตกะหรือเวสาดก หรือผ้าสาดกนั่นก็เป็นผู้ถวายผ้าสาดก ไปฟังธรรมมีศรัทธาเลื่อมใสนั่นแหละ บางคราวก็ถวายอาหารพระพุทธเจ้าบ้างแต่ว่าตัวเอง ทั้งครอบครัว สองผัวเมียไม่มีลูก มีผ้าห่มแค่ผืนเดียวจะไปไหนก็ต้องผลัดกันไปจะไปพร้อมกันก็ไม่ได้เพราะไม่มีผ้าห่ม ก็ต้องไปคนละครั้ง อันหนึ่ง ก็อยากไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก็ เธอเป็นผู้หญิงไม่ต้องไปกลางวันหรอกฉันจะไปกลางวันเธอไปกลางวันส่วนฉันไปกลางคืน ถ้าเราจะไปพร้อมกันก็ไม่ได้เพราะไม่มีผ้าห่มจนขนาดนั้น ภรรยาไปฟังธรรมเสร็จแล้วก็กลับมา ตอนเย็นๆสามีก็ไปก็มีผ้าห่ม ก็คงเป็นผ้ายาวๆผืนหนึ่งไปห่ม ปรากฏว่าในที่ฟังธรรมก็มีมันมีพระเจ้าประเสนที่โกศลอยู่ด้วย ทีนี้พระเจ้าก็แสดงธรรมเพราะมองเห็นอุปนิสัยแล้วว่า ในทุกขตะนี่แหละ เป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสพระองค์ก็แสดงธรรม พูดถึงพื้นฐานทั่วๆไปนี่แหละความยากจนที่เกิดมาจากการไม่ได้ทำบุญให้ทาน การทำบุญให้ทานอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ มีโภคสมบัติ พระองค์ก็แจกแจงไป คนเราเนี่ยเวลาฟังไปฟังไปก็เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส เกิดความศรัทธาเลื่อมใสแต่ก็ไม่ได้ ยังไม่ปักใจจะลงไปเพราะว่าพอจะให้เนี่ย ก็ไปคิดว่าเรา มีผ้าแค่ผืนเดียว ภรรยาก็จะไม่มี ผ้านุ่งผ้าห่มอีก เราก็มีผืนเดียว ตอนแรกก็จะทำแหละ แต่ความตนีทีเหนียวมัจจริยสนเนี่ย มัจจริยะอกุศลเนี่ย จิตที่เป็นอกุศลความตนี มันปิดบัง ก็ฟังไปเรื่อยจนถึง ยามสองก็คือมัชฌิมยาม ก็อยากทำอีก จนถึงยามที่สามมันแก่กล้ามากขึ้นก็ คือตัดสินใจหลายรอบนะ หลายรอบจนถึงสามรอบรอบสุดท้ายก็ ลุกขึ้น เอาผ้าไปถวาย วางที่ฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงนั่งอยู่ แล้วก็ลุกขึ้นยืนชิตังเมชิตังเม เราชนะแล้วเราชนะแล้ว ก็พระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่งฟังธรรมอยู่ในนั้นก็ให้อมาตย์มาถามตกใจว่าชนะอะไร ก็เลยรู้ว่าข้าพเจ้าชนะความตนีทีเดียวของข้าพเจ้า ที่ รุมเร้ามาถึง3รอบ ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงคืนจนถึงสว่างเนี่ย ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยทราบก็เลย ให้อมาตย์เอาผ้ามาถวายคู่หนึ่ง ท่านก็เอามาถวายพระเจ้าอีกจนถึง4คู่8คู่ถึง16คู่ อันใน ทุกขตานี่ก็เลยเอาไว้แค่ภรรยา และตัวเอง4คู่นอกนั้นก็นอบถวายพุทธเจ้าหมด แล้วก็เอาผ้าที่กั้น ผ้ากำพลราคาสูง ไปกั้นที่ เพดานของพุทธเจ้าด้วยก็คือเหมือนก็เป็นฝ้านั่นแหละลักษณะนั้น ก็ พระราชาก็จัด เงินทองให้นะ มาตอนหลังก็มาเห็นไอ้ผ้าในผ้าใครวะเอาในเวสาตกะเนี่ย ทุกตะมาเอ้าเขาเป็นคนมีศรัทธา ก็เลยให้สมบัติข้าวของ ตกลงสรุปก็คือว่า เป็นเศรษฐีอันดับ3พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเขาทำบุญตั้งแต่ปฐมยามเขาจะได้เป็นเศรษฐีอันดับ1หรือได้ทำบุญตอนได้ให้ทานโดยผ้าผืนเดียวเนี่ย ตอนมัชฌิมยามจะได้เป็นเศรษฐีอันดับ2แต่นี่เขามาถวายผ้า ในยาม ปัจฉิมยามก็เลยได้เป็นเศรษฐีอันดับ3แต่ผ้าที่ถวายก็ไม่ได้มีราคาอะไรแต่ว่าใจมันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้มองถึงวัตถุเป็นประมาณ แต่มองเอาใจเป็นประมาณ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตใจที่ ศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ ถึงวัตถุนั้นจะเล็กน้อยแต่มันก็ยิ่งใหญ่ เพราะว่าใจเป็นประมาณนั่นเองไม่ได้ใจไม่ใช่ว่าวัตถุเป็นประมาณวัตถุอาจจะเล็กจะน้อย อาจจะ ไม่มีค่ามากมายแต่ใจของเขา ยิ่งใหญ่เพราะเป็นคนจนเนี่ยนะเป็นคนจน อันนี้วันนี้ก็เลยสรุปให้ฟังว่า ถ้าเราจะทำบุญให้ทาน ก็ขอให้เรามีความศรัทธาเลื่อมใส ในที่นั้นๆหรือว่าในคนนั้น ศรัทธาเหมือนคนที่เขาบอก เขายินดีจะช่วยเนี่ยเขาบริจาค 100,000 บาทเขายินดีที่จะช่วยเพราะเขาศรัทธา ก็เป็นอย่างนั้น อีกคนนึงบอกว่า ไม่ทำบุญหรือไม่เอาไม่ทำเพราะอะไรไม่ทำ ไม่ศรัทธา เพราะนั้น คือศรัทธาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่คนเราพอ ฟังกันเข้าใจ เพราะนั้นเราจะทำบุญทำทานอะไรที่ไหนอย่างไรก็ ให้มีความศรัทธาเบื้องหน้าไว้นะ แต่ถ้าเราทำด้วยความจำใจทำด้วยความเสียไม่ได้มันก็ เวลาผลบุญมันเกิดขึ้นมามันก็จะ ด้อยราคาลงไปเพราะว่า ความศรัทธามันไม่เต็มเปี่ยม ความศรัทธาไม่เต็มเปี่ยม เหมือนพราหมณ์คนหนึ่ง เวลาพระภิกษุ ไปขออะไรเงี้ยขอจอบขอ มีดขอพระต้องเอาเท้าเขี่ยให้เลย ทำไม พอมาตอนหลังนี่นิมนต์มารับสังฆทาน ท่านก็นอบน้อมถวายอย่างดี มีคนถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ท่านเศรษฐีก็บอกว่า ก็เพราะว่า ตอนที่มาขอเนี่ย มันเป็นบุคคล เป็นบุคคล เป็นบุคคล ที่ นิมนต์นั่งกัน เป็นบุคคล แต่ว่าตอนรอบสองเนี่ยที่ได้ เคารพนอบๆนะเพราะว่าเป็นสงฆ์ เพราะว่าเป็นสงฆ์ขึ้นมาคนนั้นภิกษุรูปนั้นจะดีไม่ดีอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าจิตของเขามันน้อมไปในหมู่สงฆ์ทั้งหลายคือ ไม่ได้จำเพาะเจาะจง เพราะนั้นนี่เรื่องของสติปัญญาเรื่องของจิตใจนี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเรามีความศรัทธาเลื่อมใส ไกลแสนไกลยังไงก็ไปได้ทนได้อยู่ได้ เหมือนสมัยก่อนไป เผาศพหลวงปู่แหวน นอนกันตามป่าตามเขา ไม่มีไอ้ เสื่อสาดอะไรหรอก เหยียบหญ้าโคมไปแล้วก็เอาผ้าอาบปู พอได้นั่งพอได้ อบรมพอได้นั่งพอได้ อยู่ไปพอสว่างก็ได้เผาศพหลวงปู่นี่คือความศรัทธาเลื่อมใส เพราะความศรัทธาเนี่ย มันนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ก็เป็นวันที่ ครบวันตายของโยมวัลภา นะวิทวัฒวาทิน ก็มาอยู่ที่วัดนี่เป็น10 ปีเหมือนกันก็ได้เสียชีวิตลงไป นี่ได้100 วันแล้ว ได้100 วัน ทุกคนก็บ่ายหน้าไปสู่ความตายกันทั้งหมดเลย ไม่มีใครบ่ายหน้าไปสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยไม่มี มีแต่ หนุ่มสาวก็ไปแก่เด็กก็ไปหนุ่มสาว จะถึงหนึ่งถึงหนุ่มถึงสาวหรือเปล่าไม่รู้ถึงแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเนี่ยนะ เพราะนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่แห่งใดใดๆทั้งหมดในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่หนีความตายไม่พ้นเลย นั่นอะไรที่ คิดได้ นะก็รีบทำนะรีบทำรีบดำเนินเพื่อให้ชีวิตของเรา จิตใจของเรามันจะได้มีบุญกุศลเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่งต่อไปนะ อันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ครอบครัวของโยมวัลภา วิทวัฒน์วาทิน นะที่ ได้นำปัจจัย มามอบธนุบำรุงให้กับ สามเณรของหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ WatPasawangBoon ด้วย แล้วก็วัดบึงไม้ด้วยถึงก็มีสามเณร ขออนุโมทนากับโยมขอกุศลผลบุญให้ถึง กับ โยมวรภาแล้วก็ ครอบครัวทุกคนแล้วก็มี วันนี้มีโยมมาจาก ปากเกร็ดนะมาเลี้ยงอาหาร ซึ่งวันนี้หลวงพ่อก็ ไม่นานเท่าไหร่เนี่ยหลวงพ่อก็ จะต้องไปโรงพยาบาลวันนี้ ไปตรวจค่ามะเร็งนะ คือหลังจากที่ไปผ่าตัดมาแล้ว เนี่ย หลังจากงานศพโยมวรภาเสร็จเนี่ยหลวงพ่อไปผ่าตัด ตัดลำไส้ออกนะเอามะเร็งออกเอาเนื้อร้ายออก แล้วก็ ตอนนี้กินคีโมอยู่ ก็ร่างกายมันเป็นอย่างนี้แหละรังโรคนะ แต่ตอนนี้วันก่อนไปบอกไม่มีเชื้อแล้ว แต่ก็ต้องดูต่อไป นั่นแหละนะร่างกายคนเราเป็นอย่างนี้แหละโยม ถ้าพอแก่ขึ้นมามันก็ อะไรมันก็ทรุดโทรมไปหมดแล้วก็วิบากกรรมมันก็ มาลุมเล้าได้ถ้ายังหนุ่มยังสาวอยู่มันก็พอแข็งแรงกันอยู่ได้ เพราะว่า ธาตุขันธ์มันยัง <coughs> แข็งแรงอยู่ มันประมาทไม่ได้เลยนะ เพราะนั้นวันนี้ก็ หลังจากทำกิจตรงนี้เสร็จแล้วก็ต้องเดินทาง ไป โรงพยาบาล ไปเช็คเขาตอนแรกจะไม่ไปนะบอกว่าไม่สำคัญนะไม่ต้องดูเขาอยากจะไปดูเล็บ ว่าให้ กินคีโมเนี่ยมันเป็นยังไงดูเล็บดูอะไรด้วยว่ามันมี ผลอะไรบ้างไหมยังไงเนี่ยนะ ก็เลยเอาไปก็ไปก็เลย เลื่อนญาติโยมลูกศิษย์สิงคโปร์เข้ามาถวายเจดีย์เป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์ เป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์ก็ ทุกคนก็มีความคิดหลากหลายทำกันได้ บุญเนี่ยมันมีทำได้ทุกอย่างแหละ บางคนไม่ได้ทำบุญอะไรมากแต่มาเห็น เขาเขียนว่าอาหารน้องหมาก็ทำบุญซื้ออาหารให้หมา ก็มีอาหารให้หมาให้แมว ให้ปูให้ปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> ล้วนแล้วแต่ว่าจิตใจเราต้องสร้างในสิ่งที่ดีเพื่อให้ ความดีมันเกาะกลุ่มจิตใจของเราไป ให้ความดีให้บุญกุศลเป็นเกราะ ป้องกัน เราไป จนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน ก็ต้องเอาความดีนั่นแหละเป็นเครื่องประคับประคองไป แล้วก็วันนี้ ก็จะมอบ ซึ่งมอบมาทุกเดือนนั่นแหละจะครบปีแหละ มอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งมีทั้งหมด16ราย ที่ติดเตียงอยู่ในตำบลชะอมเนี่ยก็มีข้าวสาร2ถุงน้ำปลาน้ำมัน ปัจจัยอีกคนละ300 บาท ก็มอบให้ไปทุกเดือนทุกเดือน แต่หลวงพ่อไม่อยู่ก็ให้ทางนี้จัดการไปก่อน ก็ช่วยกันไป ให้บุญมันเป็นเกราะป้องกัน สำหรับการเดินทางไปในสังสารวัฏที่เราจะต้องท่องเที่ยวไป จนกว่าจะถึงพระนิพพานพอถึงพระนิพพานแล้วก็ไม่มีเกาะอะไรแล้ว พอหลุดพ้นไปแล้ว <coughs> ปลอดภัย <coughs> ไม่ต้องกลับมาเวียนเกิดเวียนตายนะเอาละโมทนาวันนี้ขอ กล่าวเพียงแต่เพียงเท่านี้